เป็น scenario แบบนี้ เดี๋ยวมันจะลงต่อลึกๆ ยาวๆ ถูกไหม เปิดแล้วลงต่อ ในกรณีที่ 2 ที่เมื่อกี้นี้มีคนตอบมา 2 คนเนาะอันนี้คือกรณีที่ scenario ที่เกิดความกลัวนะ เราผ่านไปเนาะโอเค เราจะทำยังไงเขาจะแก้ปัญหายังไง นี่กรณีที่เกิดความกลัวนะโอเค คิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะกลัว คนผิดทางน่าจะกลัวนะและแน่นอนคนที่เขาแบบเปิด short มาตั้งแต่ตามน้าหลิวมาเนี่ยทำไงฮะ ตกใจสิครับไม่เคย <laughs> กำไรขนาดนี้มาก่อนนะ ก็ต้องแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าเขาลงไปนะ เอาเราพูดถึงคนได้กำไรด้วยนะ สมมุติว่าถ้ามันลงไปอย่างเงี้ยแท่งสีแดงๆที่เราเห็นอยู่ตั้งแต่ 960 ลงไป แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆมันเริ่มมีหาง มันเริ่มมีหางหดมาใช่ไหมอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยคุณก็ควรจะปิดสัก 50% ก็ได้นะ หรือ 25% เป็นอย่างน้อยนะ คือปิดทำกำไรไปบ้างนะ โอเคไหม อ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ คือยังไงก็แล้วแต่เหตุการณ์วิกฤตแบบนี้มันไม่จบภายในวันเดียวหรอกคุณไม่ต้องห่วงนะถ้าประเทศเราเนี่ยถือว่าเป็นวันที่ 2 ประเทศไทยนี่โชคดีคือเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นเราปิด ให้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ 2 โอเคไหมถ้าเหตุการณ์นี้คิดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณสัก 3 วันหรือ 1 สัปดาห์ก็แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยโดนแค่อังคารพุธพฤหัสศุกร์